ซูโม่ตุ๋ย พ่อนางเอกสาว แม็กกี้ อาภา โวยลั่นโรงพัก ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์โดนสงสัยเมาแล้วขับ ยังไม่เข็ดที่ก่อนหน้านี้ทาง นายอรุณ ภาวิไล หรือว่าซูโม่ตุ๋ย ที่ได้มีข่าว มาแวะอาละวาดด่านตรวจ ขับรถเก๋งเจอบาน ตรวจแอลกอฮอล์แล้วพยายามขับหลบหนีจนตารางต้องใช้จักรยานยนต์จอดขวางถนน ก่อนซูโม่ตุ๋ยจะโวยวายด่าแหลกครูจ้ะ ฟ้องสรยุทธพิธีกรช่องสามไม่ยอมเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์จนสุดท้ายตารางต้องจับใส่กุญแจมือคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ บนโรงพักนานหลายชั่วโมงจนสงบแล้วจึงยอมเป่าเครื่องวัดล่าสุดก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นซ้ำเดิมหลังจากที่มีทิกทักรายหนึ่งที่ได้แชร์คลิปเหตุการณ์ ระบุว่าเป็นซูโม่ตุ๋ย อรุณ ภาวิไล อดีตนักแสดงและผู้กำกับรุ่นใหญ่วัย 60 ปีพ่อของนางเอกสาว แม็กกี้ อาภา โวยลั่นโรงพักไม่ยอมเป่า แอลกอฮอล์หลังโดนสงสัยว่าเมาแล้วขับ แถมยังมีพฤติกรรมชี้หน้าข่มตำรวจนอกจากนี้ซูโม่ตุ๋ยยังโวยว่าคุณไม่เห็นผมขับรถจะให้ผมเป่าได้ยังไง ผมผิดตรงไหน และบอกว่าตนเองใส่ชุดนอนอยู่ ไม่ได้เป็นคนขับ แต่อีกคนขับ ผมใส่ชุดนอน แล้วคุณก็ไม่ได้เห็นผมขับรถ อยู่ๆจะมาให้ผมเป่า นี่เขาขับ แล้วเกี่ยว อะไรวะ ทำเอาชาวเน็ตที่เห็นคลิปดังกล่าวต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทางเดียวกันว่าไม่เข็ดจำนวนมาก